แล่นหนีมากับพ้องกันบัดนี้ โอ้โห แล่นหนี โอ้ เนี่ย บัดนี้ เอาใส่ถุงก่อนบัดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว มื้อนี้เด้อครับ ฝนตกอย่างแฮงเลย ออกมาหาอยู่หากิน มาเบิ่งกบเบิ่งเขียดครับ เอ้า บัดนี้ แม่นหยังล่ะบัดนี้ กบเขียดบ่พ้อ แต่พ้ออีหยังเนาะนี่ ฮือ เฮีย เต็มเต็ม กบเขียดบ่พ้อ โตบักอ้วนเลยอะ โตอย่างอ้วนเลยนี่ เนี่ย ฮือ บาดเนี่ย กบเขียดบ่พ้อ แต่พ้อปลาช่อนเด้อบัดนี้ โตอย่างใหญ่เลย เพีย อ้าว บาดเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ต้มมื้ออื่นแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิลองเลาะหาอีกเบิ่งว่าสิมีบ่ แต่ตอนนี้เอาใส่ถุงก่อนนี่ นี่ครับ โอ้ เพีย เพีย บัดนี้ เอาใส่ถุงก่อนบัดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว เอานี่ เอาใส่ถุง เอาใส่ถุง เพีย ใส่ถุง หาว่าเนี่ย ตัวอย่างใหญ่เลย ได้ต้มคักๆ บัดนี้ มื้ออื่นเช้าเลยครับ รอหาอีกเบิ่งครับ รอหาอีกเบิ่งก่อนเด้อครับ รอออกหากิน คือมื้อนี้เนี่ย ฝนตกอย่างแฮงเลยเด้อครับ มาหาไต่กบไต่เขียดแล้วมื้อนี้ พอได้ต้มป่น ได้ปิ้งบ่นอ เอ้า แม่นหยังล่ะบัดนี้ แม่งซ้ำจึมกึมอยู่ แม่นหยังน้อบัดนี้ นี่ครับ แม่นหยังล่ะนี่ ป๊าด ซ้ำจึมกึมอยู่ แม่นหยังน้อบัดนี้ เดี๋ยว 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 หาไม้เคลียร์ก่อนจักหน่อย หาไม้เคลียร์ก่อน แม่นหยังน้อบัดนี้ นี่ ได้แล้ว ได้ไม้แล้ว ได้ไม้แล้ว ไม้เคลียร์เบิ่งกันนะครับ แม่นหยังน้อนี่ นี่ไหม แม่ง ฮังมิม ฮังมิม ฮังมิมบักใหญ่เลยบัดนี้ บินตอมคักเลยบัดนี้ เข้าใกล้ได้บ่น้อบัดนี้ ฮังมิมบักใหญ่เลย เดี๋ยวหาแนวไปใส่ก่อน มานำกับพ้องกันบัดนี้ บินตอมกับพ้องกัน หาแนวไปใส่ก่อน สิหาหยังน้อไปใส่บัดนี้ หาถุงก่อน หาถุงก่อน หาหยังไปใส่น้อบัดนี้ มีถุงบ่น้อ มีถุงบ่ มีถุงบ่ เอ้า มีอยู่ มีอยู่ ได้แล้วถุงยาง สิเอาจั่งใดล่ะบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเอาล่ะบัดนี้ คือหลายแท้ แม่มันคือหลายแท้ มันสิบ่ตอดเฮาซะบ่ หึ ไม้แหม ไม้แหม ไม้อยู่ไสล่ะไม้ ไม้อยู่ไสน้อ ไม้ว่าหั่นแหม พี้อยู่พี้ ไม้อยู่พี้ โอ้ เอาจั่งใดน้อบัดนี้ แม่มันคือหลายแท้ ตกลงมันสิตอดเฮาบ่นี่ นี่แหม <laughs> อย่างหลายเลย <laughs> เอาได้บ่น้อบัดนี้ <laughs> แล่นหนี <laughs> โอ้ย แล่นหนีก็พ้องกัน ที่ไหนสิเอาได้น้อบัดนี้ เดี๋ยว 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 ขอเวลาไปเอาจักหน่อยก่อน นี่ล่ะ เดี๋ยว สิเอาจั่งใดน้อบัดนี้ จูบพุ่นน่ะ เอาจั่งใดน้อบัดนี้ เดี๋ยว หาวิธีเอาก่อนบัดนี้ แล่นหนีมาก็พ้องกันบัดนี้ โอ้โห แล่นหนี โอ้ เอาบัดนี้ ถืกไปหลายแม่เลยนี่ นี่ โอ้ ได้แล้วบัดนี้ เอา โอ้ ได้แล้วบัดนี้ ถืกหลายแม่อยู่ ท่าทางสิถืกตอดหลายแม่อยู่ โอ้ โอ้ สัวสิได้เนาะ เดี๋ยว มันหล่นลงมาเนาะ เอายากเลย โอ้ แล่นหนีก็พ้องกัน ถืกตอดก็พ้องกันบัดเนี่ย แล่นหนีก็บ่ทันเด้อบัดนี้ เอา โอเคครับผม โอ้ ได้แล้วครับบัดนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ โอ้ ทุลักทุเลอีหลี